มาครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆคุณลุงคุณป้าคุณนั้นคุณอานะครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างไก่นะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรวันนี้เปิดมีคนถามผมมา ก็ดีเลย จะได้มาตอบมาทำความเข้าใจให้เพื่อนๆพี่ๆเข้าใจนะ ที่วางอยู่ตรงหน้านะครับ ถามมาว่านะครับนายช่างครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องจีน เครื่องโรบิน เครื่องมากิต้า เครื่องมารูยาม่า มันแตกต่างกันอย่างไรครับ เป็นคำถามที่ดีนะ ดีมากเลย 1ราคาก็แตกต่างกันนะครับ จากราคาเครื่องละ1,000 2,000นะ แล้วแต่เกรดนะ เครื่องจีนจะมีเครื่อง1,000กว่าบาท เครื่อง2,000กว่าบาท เครื่อง900กว่าบาทนะ เครื่อง3,000กว่าบาท 5,000กว่าบาทนะ ทีนี้เครื่องบ้านเราก็จะมีเครื่องราคากลางก็ 6-7 พัน นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเกรดบนก็จะพวกมารูยาม่า มากิต้า โรบิน แรบบิท เดี๋ยวนี้ครับ ในตระกูลของ411นะ มันต่างกันแตกต่างกันอย่างไรครับ เนื้องานวัสดุล้วนๆเลยครับ ความคงทน ต่างกันครับ นะ จะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะ เครื่องจีน ก็ไล่ตั้งแต่ลูกปืนครับ เครื่องญี่ปุ่นก็จะใส่พวกลูกปืนเกรดญี่ปุ่นจะมีสัญลักษณ์นะครับ ของญี่ปุ่นตรงลูกปืนนะ อันนี้ก็จะได้เรื่องการรับแรงเรื่องการลูกปืนแตกนี่ก็จะมีค่าความทนที่สูงขึ้นนะครับ อันดับ2นะครับ ในบรรดาข้อเหวี่ยงนะ เห็นไหมนี่ข้อเหวี่ยงจีนทั่วไปนะธรรมดานะ อันนี้พอดีเลยลูกค้าเครื่องน็อกมา ผมจะได้ผ่าเครื่องให้ นะ เนี่ยครับ ข้อเหวี่ยงนะ การแน่นการอัดเข้าเนี่ยครับเหล็กนี่ต่างกันนะ อันนี้ ให้ดูนะ อันนี้ของจีนทั่วไปนะ อันนี้ก็ของจีนทั่วไปนะ อันนี้ราคากลางๆนะครับนี่ เนื้องานราคากลางๆนะ เดี๋ยวจะเทียบให้เพื่อนๆดู อันนี้คือพวก โรบิน มากิต้า มารูยาม่าเขาจะใช้ข้อเหวี่ยงเกรดนี้นะ นี่ครับ ข้อแตกต่างนะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ อันดับแรกลูกปืนนะ อันดับ2ข้อเหวี่ยงครับนะ ความหนาแน่นความเนื้อความสวยของเหล็กความตึงค่ากระชับ ต่างกันนะ ไล่ตั้งแต่ลูกปืนมาข้อเบี่ยงเสร็จแล้วลูกปืนตรงข้อเบี่ยงนะครับ ของญี่ปุ่นนี่จะกระชับมากนะ การใส่นี่ต้องทำการอัดแทบจะอัดเข้าหรือเคาะเข้าเลยนะเข้ายากนะแต่สำหรับพวกนี้ทั่วไปก็คือ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดเข้าได้เลยนะ โอเค อันนี้ข้อแตกต่างอันที่3แล้วนะ ไปต่อครับคอยไฟไม่เหมือนกันนะ คอยจีนกับคอยญี่ปุ่นนี่คอยญี่ปุ่นนี่จะใหญ่นะครับ ลูกจะใหญ่มาก นะ อันดับ3ลูกสูบแหวนแหวนนี่ก็จะมีค่าความแข็งที่ต่างกันนะ แหวนนะอันนี้เสื้อสูบนะอันนี้เสื้อสูบเกรดจีนกลางๆนะเกรดล่างๆนะทั่วๆไป เราก็จะเห็นผิวมันนะประมาณนี้นะ เห็นไหมก็ไม่เหมือนเนี่ยนะขนาดนี้อันนี้จะดูมันหน่อยอันนี้จะดูด้านๆนิดนึงเห็นไหม อันนี้เสื้อโรบินผมเพลิน <laughs> อยู่ในเครื่องผมนะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะผมให้เพื่อนๆดูเสื้อมากิต้านะมีเสื้อมารูยาม่าเสื้อมากิต้านี่เสื้อมากิต้า การชุบแข็งก็จะต่างกันนะ แท้นะครับ ค่าความแข็งค่าความทนโลเนื้อโลหะเนื้ออลูมิเนียมมันจะแตกต่างกันนะ อันนี้คือเสื้อโรบินนะแต่เป็นรุ่น04นะที่ผมเล่นอยู่นะ เพื่อนๆจะเห็นค่าความเงาไหมอันนี้ลูกเบรกมานะแต่ผม ใช้ได้นะผมยังไม่ได้ขัดนะผมให้ดูเฉยๆนะ ความมันเงาการชุบแข็งความเงาความมันวาวเนี่ยครับมันต่างกันนะ ระหว่างเครื่องญี่ปุ่นกับเครื่องจีนนะ ต่อไปข้อลูกปืนข้อเบี่ยงข้อเบี่ยงลูกปืนไปก้านลูกสูบแหวนมาเสื้อสูบแล้วคอยไฟไปแล้วนะ อันดับ3ก็คือคาร์บูเรเตอร์ครับ คาร์บูเรเตอร์จะต่างกันที่อะไรเอ่ยลูกเร่งนะครับ ไหนล่ะลูกเร่งผมยังอยู่ไหมน้อง นี่นะ จะต่างกันที่ลูกเร่งนะครับเห็นไหมลูกเร่งนี่เครื่องของญี่ปุ่นจะเป็นคล้ายๆ ทองเหลืองนะ แล้วก็เข็มนมหนูอันนี้จะเป็นหัวเลดนะ ของจีนจะเป็นหัวยางนะครับข้อแตกต่างกันนะ อันนี้ MIC นะของญี่ปุ่นก็มิคุนินะ ของจีนทั่วไปก็ใช้ได้นะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่สำหรับคนชอบแท้ๆก็แท้ๆครับนิ่งกว่านะ ผมมาแนะนำนะสำหรับใครที่อยากให้ผมปั้นเครื่องโรบินเครื่องมากิต้าเครื่องอะไรพวกเนี้ย ผมปั้นให้ได้นะ ไปที่คาบูคอยไฟมาคาบูแล้วอันดับ3ก็คือวัสดุครับ นี่ โครงเครื่องเนี่ยครับ ความแน่นเนื้อโลมันจะผิดกันนะ เพื่อนๆมาเทียบกับเขาไม่ได้นะครับ นะอย่าเอาเครื่องจีนมาเทียบกับโรบินนะบอกใช้งานทนใช้งานดีไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่มือพี่ดีกว่ามากกว่านะว่า พี่ผสม2ทีได้หรือเปล่าพี่ใช้งานหนักหรือเปล่านะแต่พี่บอกมันทนมาให้ช่างทดสอบนะครับ ช่างมีที่ตัดนะผมรับรองพวกนี้ไม่เกิน3 วันเละ การเกินไม่หัวแตกกับการพัง หัวพังกับคอเหวี่ยงพังนะ แตกต่างกันเยอะนะเพื่อนๆนะอย่าเอาไปเทียบกันนะเทียบกันไม่ได้นะ ระหว่างเครื่อง411ของจีนกับของญี่ปุ่นนะถ้าเราอยากได้คุณภาพสูงๆก็เล่นของญี่ปุ่นครับราคาจะแรงหน่อย10,000 กว่าบาทนะ มือสองก็อยู่ประมาณ 9,000 8,000 ครับพวกโรบินนะ 8,000 9,000 มือสองนะ แล้วแต่สภาพครับได้แจ่มไหม แล้วก็จะมี411แต่งนะก็มีนะเพื่อนๆนะแต่อันนี้ผมเอามาให้ดูนะคนที่พี่ที่อยากรู้นะว่า เครื่อง411เครื่องจีนกับเครื่องญี่ปุ่นต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอะครับเยอะมากๆนะเทียบกันไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะ สำหรับผมเองผมก็เล่นตัวโรบิน0304นะคุณปู่นะ แล้วก็โรบิน411ผมก็มี ก็มีเล่นอยู่นะผมก็ใช้อยู่นะชอบนะเพื่อนๆนะ อันนี้เอามาแชร์ข้อมูลนะสำหรับใครที่ชอบเครื่อง2จังหวะนะผสมเป็นนะ สำหรับคนที่ผสม 2T ไม่เป็นอัตราการยุ่งยากก็แนะนำพวก เครื่องเดี๋ยวนี้มากิต้าเขาเลิกผลิตไปแล้วครับเสียดายนะ เพราะตัวนั้นใช้ดีนะครับมากิต้าการกระทุ้งเนี่ยตอนนี้ Honda จะเป็นตัวที่คนนิยมมากที่สุดนะ ในตอนนี้ ก็แล้วแต่ครับเลือกใช้ตามสถานการณ์ของพื้นที่แล้วก็ตามผู้ใช้นะ คุณลุงที่มีอายุเยอะเราก็เล่นพวกเครื่องเล็กๆนะครับ เครื่องสี่จังหวะเล็กๆ GX 25พวกนี้ครับ ถ้าคนแบกไหวก็ตัวใหญ่หน่อยก็เล่น GX 35ครับในพื้นที่โซนบ้านเรานะภาคอีสานเราก็จะใช้ Honda ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าโซน ภาคใต้นี่ก็จะเล่นพวกโรบินซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับแต่สำหรับตัวนี้ผมก็มาผ่าเครื่องนะ จริงๆข้อเหวี่ยงเนี่ยก็ยังพอใช้ได้นะแต่ผมไม่เอานะผมกลัวลูกปืนตัวนี้แตกนะเพราะว่ามันแห้งแดงๆอ่ะผมดูจากลูกปืนปลายก้านนะว่าสีมันเป็นแบบสีน้ำเงินม่วงไปเลยอ่ะมันไหม้ขนาดนั้นเลยผมเลยไม่กล้าเอานะ ผมกลัวมันโบ๊ะบะมาเนี่ยมันอันตรายนะก็เลยจะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ใส่เสื้อลูกแหวนใหม่ลูกปืนปลายก้านใหม่นะครับประเก็นชุดใหม่ ลูกปืนตัวเดิมข้อเหวี่ยงไอซินชุดเดิมนะ คาบูก็ล้างเอาแล้วก็เปลี่ยนสายน้ำมันให้ก็เสร็จแล้วนะครับการผ่าเครื่องของเครื่องนี้ อันนี้ก็มาพูดคุย ตัวนี้ให้ดูนะ เสื้อสูบนะเพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วแต่ชอบนะยี่ห้อไหนก็เลือกเอาเลย ถ้าใครอยากปั้นนะชอบครับให้นายช่างทำของดีๆให้อย่างเงี้ยอย่างเครื่องจีนตัวเนี้ยนายช่างอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้ครับ ผมก็จะมีก้านในราคาก็ใส่ก้านที่มันดีหน่อยครับใส่เสื้อจีนก็ได้หรือใส่เสื้อจีนเกรดกลางก็ได้ ราคาประหยัดหน่อย หรือจะใส่เสื้อของมาเทนก็ได้นะ อันนี้ก็จะทนหน่อยนะอัปเกรดข้อเบี่ยงเสื้ออย่างเงี้ยครับแล้วพวกขบูอะไรใส่ชุดเดิมก้านเกินใส่ชุดเดิมเอาเน้นเครื่องให้ทนอย่างเงี้ยครับผสมสองทีให้ได้นะเพื่อนๆนะ เครื่องตัดหญ้า2จังหวะอย่านะอย่าลืมนะ ครับ ก็อัปเกรดก็ผมจะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเสื้อสูบแล้วก็คอยไฟสามชิ้นนะสำหรับเครื่องจีนนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ซื้อมาใช้แล้วไม่ทน อยากได้ให้มันทนๆนะครับถ้าตัวโครงมันโอเคนะตัวโลมันโอเคนะ ก็สามารถส่งมาอัปเกรดได้นะเพื่อนๆนะ เพราะผมก็ทำอยู่ใช้เครื่องหนึ่งอยู่เครื่องจีน <laughs> ทำแรงอยู่เครื่องหนึ่งไป อันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับขูดประเก็นขูดอะไรแล้วประกอบได้เลยนะ ก็ใส่เข้าไปครับก็จะมีร่องริม เนี่ยครับ ก็เอาประเก็นมาใส่นะเพื่อนๆนะ ลูกสูบหันลงด้านล่างนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งมีร่องริมกับไม่มีร่องริมนะ ถ้ามีร่องริมทั้งสองฝั่งเพื่อนๆก็สั่งใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับยกเว้นให้หัวลูกศรลูกสูบนี่ชี้ลงนะ เข้าใจนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ เราก็ทำการเอาประเก็นมาใส่ได้เลยไปประกอบให้ดูเลย ไม่ได้ยากนะ ไวมากเลยสำหรับเครื่องตัดหญ้า เนี่ยครับเพื่อนๆก็ใส่ตามลายเขาเลยนะมันมีลายอยู่ก็ใส่เข้าไป เนี่ยครับเพื่อนก็ประกบตัวนี้เข้าไปได้เลยนะ นี่ ขออนุญาตนะ โอเคต้องใส่น็อตใหม่นะเพราะว่าหัวน็อตเยินนะผมไปหาน็อตก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ หัวน็อต ครับ
ชอบของเบียร์ของเบียร์เขียว
อันนี้ก็คือ น็อตหัวมันเยินนะผมเลยบากหัวน็อตนะ ขันเอานะใส่กาวนิดหน่อยนะเพื่อนๆใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใส่กาวล็อกเกลียวนิดหน่อยขันอัดเข้าไปเลย4ตัว ขันให้แน่นครับ แล้วก็ใช้ไขควงแบนหมุนเข้าไปได้เลย แล้วก็พอตึงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันก็แน่นเองนะกาวมันแห้งกันแน่นเอง อันนี้คือเครื่องลูกสูบติดนะไม่ได้ผสม2ทีนะ เครื่องร้อนแล้วน็อกไปเลยนะตัดได้ 6-7 นาทีนะ อาการก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดประเก็นส่วนที่เกินออกนะ หัวลูกศรหันลงด้านล่างนะครับอย่างนี้นะ นี่ อันนี้ผมใส่สลักใส่ปินล็อกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่แหวนนะ ครับ อย่างนี้นะ เอามือครับกดด้านหนึ่งไว้นะใส่เข้าไปในร่องกดด้านหนึ่งไว้ด้านหนึ่งง้างและไอ้มือด้านบน กดลงครับก็คือใช้ได้แล้ว จะลง2ทีนะ ประเก็นเสื้อ บีบแหวนครับใส่เข้าไป ไม่เข้าให้ดึงออกมาก่อนนะ เรียงแหวนใหม่นะ ให้บีบแหวนใหม่ โยกโยกนะเพื่อนๆโยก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  ดึงประเก็นขึ้นมา กดเข้าไป เรียบร้อย แค่นี้ครับเอาน็อตเสื้อสูบมาใส่นะ ใส่กาวไหมน็อตเสื้อสูบไม่ใส่นะเพื่อนๆนะ เผื่อแกะหน่อยนะครับ จัดน็อตกับประเก็นให้มันตรงกันนะ ใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆเหมือนจะรูประเก็นเบี้ยวๆไงไม่รู้ ติดคอยไฟนะ <laughs> คอยไฟใส่มาผิดทางนะเพื่อนๆอย่างนี้ก็มีนะ โอ้ตาย ไอผมก็ว่ามันติดอะไรติดอะไร ใส่น็อตใส่สูบให้ครบทั้ง4ตัวก่อนนะ ก็เลย แปลกใจว่าทำไมขานี่มันเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันถึงแตกวันนี้ไม่ได้ดูนะ น่าจะมีการรื้อแล้วใส่มากลับทางนะ ชนแล้วเนี่ย นี่ก็ดูช่างประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะ การย้ำน็อตให้แน่นนะ อึ๊บ เรียบร้อยนะเพื่อนๆ เนี่ยลูกปืนปลายก้านมันไหม้นะอย่างนี้เลย ผมก็เลยไม่เอาข้อเหวี่ยงนะ เนี่ย ใส่ลิ่มเข้าไปครับ เคาะ ใส่ลิ่มให้ลงล็อกนะเพื่อนๆ ขันล็อกให้แน่นนะ เป็นเบอร์10นะครับยิงได้เลย นั่นแหละครับ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องสปริงคลัตช์ขาดบ่อยคลัตช์พังบ่อยนะ ซื้อคลัตช์ญี่ปุ่นใส่นะครับ เนี่ยครับใส่คลัตช์แบบดีเข้าไปเนี่ยครับ ผ้าคลัตช์ก็จะไม่เป็นขุยนะ เนื้องานก็จะต่างกันเยอะนะ เรียบร้อยนะครับเช็คดูนะเพื่อนๆ ขูดประเก็นส่วนเกินออก อันนี้หลีดวาล์วนะตรวจดูว่าหลีดเพเยอหรือเปล่านะหลีดมันอ้าหรือเพเยอหรือเปล่า แล้วประกบเข้าไปโดยการใส่ประเก็นนะ ขันน็อต4ตัวแล้วก็เปลี่ยนคอยไฟให้ลูกค้าเลยนะ เร็วไหมเพื่อนๆจะเสร็จแล้วนะ ย้ำน็อตพวกนี้แน่นแล้วก็ ใส่คอยไฟใส่อะไรได้เลย แล้วก็เอาไปชนเครื่องติดเครื่องได้เลยครับย้ำก่อนนะ เสียงลมก็จะแน่นนะประมาณนี้นะ เรียบร้อย อันนี้เสื้อของ JR นะ เป็นเสื้อของ JR ไปเอาคอยใหม่มาใส่ครับ ตัวนี้พังไปแล้วขามันไม่ดีแล้ว ไป คอยไฟ411ขออนุญาตหาก่อนนะเพื่อนๆนะต่อนะครับเพื่อนๆเอากระดาษทรายนะ ลองนะครับแล้วก็หันไอตัวแม่เหล็กชนกันนะ เนี่ยครับมันจะมีแถบแม่เหล็กนะ เห็นไหมเนี่ยที่มันดูดนะ เอากระดาษทรายรองนะมันก็จะดูดกันเองนะเห็นไหม นะครับ ลองเป็นตัวกั้นระยะห่างนะแค่นั้นนะ ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ดึงผ้าออกนะ นี่แค่นี้ครับ แล้วก็จับแล้วก็หมุนนะ เนี่ยครับ เอาตัวรองออกนะ ก็เป็นอันว่าใส่ท่อไอเสียก็เรียบร้อยแล้วครับ ติดได้แล้วนะ เครื่องพร้อมแล้ว ผมเข้าใจผิดนะผมนึกว่าใส่คอยไฟมาผิดทางนะจริงๆใส่ถูกทางแล้วนะแต่ว่า ขามันออกนะมันก็เลยเบี้ยวๆนะเพื่อนๆนะ มันก็เลยไปยันชนกับเสื้อสูบนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ขออนุญาตขันท่อให้แล้วก่อนนะ นี่ไงเพื่อนๆเนี่ยขาตัวนี้มันไม่เท่ากันนะ มันแตกออก เนี่ยครับมันก็เลยไปชนตรงนี้ก็เลยไปชนกับ เสื้อสูบนะ ก็เลยเปลี่ยนคอยไฟให้เลยนะครับ ขันให้ตึงครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับ มาครับเพื่อนๆหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมจะมาสรุปจบงานให้นะครับนี่นะเครื่องตัวนี้นะยี่ห้อ PowerTech นะ411นะ ก็ ทำการเปลี่ยนข้อเหวี่ยงให้นะครับเพราะว่าลูกมันเบรกนะมันก็ยังพอใช้ได้นะแต่กลัวลูกปืนปลายก้านมันแตกนะ แตกใส่เสื้อนะเนี่ยลูกสูบมันเป็นแผลนะครับขาด2ทีนะ อันนี้คอยไฟขาแตกนะอันนี้ไม่รู้สาเหตุนะว่าแตกอย่างนี้ได้ไงนะมันเลยไปยันกับเสื้อสูบนะครับ นี่นะ นี่ครับ แล้วก็ลูกปืนปลายก้านเนี่ยครับแต่ผมไม่กล้าเอานะเปลี่ยนลูกปืนปลายก้านใหม่นะ เนี่ยมันดำๆแดงๆอย่างนี้เลยนะ กลัวมันแตกและอุบิเหตุนะถ้าจะประหยัดเงินก็คือใส่ข้อเหวี่ยงเดิมใส่ลูกปืนปลายก้านเดิมนะ แต่ผมในช่างกลัวนะเอาชัวร์ดีกว่านะครับไป แค่นี้ครับใส่น้ำมันด้วยนะใบมีดก็รับให้แล้ว เดี๋ยวไปลองเครื่องส่งงานกันครับว่าโอเคไหม หลังจากเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เก็บอะไรไปให้ลูกค้าก่อนนะ โอเคนี่ครับเครื่องตัวนี้เลย PowerTech 411 ไปฟังเสียงกันเลยเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ นี่นะเพื่อนๆนะ ไป ลองเครื่องกัน เสียงแน่นนะเสียงแน่นดีนะ นายช่างเมาสองที่แล้ว โอเคเรียบร้อยครับเพื่อนๆท่านใดได้อยากส่งเครื่องมาในช่างซ่อมหรือว่าอัปเกรดหรือ ทำอะไรให้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ